สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับผมนายชาบูครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็หลังจากเมื่อวานนะครับ ได้มีการอัปเดตเนาะ <laughs> อัปเดตแล้วนะครับ แต่ ไม่สามารถโหลดไฟล์ได้นะ โอ้โห กว่าจะโหลดได้นะครับผม <laughs> ใช้เวลาแบบนานมากนะครับ กว่าทางผู้พัฒนาเขาจะแก้ไขเนาะ มา EP นี้ ผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านชั่วคราวไว้บริเวณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็จะได้ แบบเริ่มคราฟอาวุธคราฟอะไรบ้าง แล้วนะ อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การคราฟนะครับผม นี่จะมีอันนี้คือช่องกระเป๋านะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นช่องคราฟนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ยาสลบมานะครับผม ไปคราฟมานะ แอบไปฟาร์มไปเล่นมานะครับ สักครู่ <laughs> โอเค นู่นนะครับ แล้วก็ตายอยู่นู่นนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราผมจะสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้แหละ มีต้นไม้สักหนึ่งต้น แล้วภาพมันเป็นอะไรเนี่ย เงาเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะคราฟได้นะครับ เราต้องมาเรียนรู้ engram ก่อนนะครับผม นี่ engram นะครับ นี่ผมก็ได้เรียนรู้ไป บ้างแล้วนะครับผม ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่เลเวล14 นะครับผม สามารถคราฟอุปกรณ์สร้างบ้านเกี่ยวกับไม้ได้แล้วนะ แต่ผมยังจะไม่ทำนะครับ ใช้อุปกรณ์นี่แหละ บ้านแบบง่ายๆ ฟางไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเค ดังนั้นเราก็มาที่กระเป๋านะครับ เราก็กดที่ crafting นะครับผม มันจะอยู่นี่นะ ข้างกระเป๋านะครับผม อ่ะ เราคราฟมาเลยนะ โอ้โห ต้องไปฟาร์มทรัพยากรอีกแล้ว เดี๋ยวคราฟกล่องก่อนแล้วกันนะผมเก็บของก่อนนะครับ กระเป๋าเต็มครับตอนนี้ คราฟกล่องเอาตั้งไว้ ข้างต้นไม้นี่แล้วกัน โอเค จึ๊บ เดี๋ยวเอาไม้ออกมา อะไรที่สำคัญเอาออกมาก่อนนะครับผม ฝาบ้าน มา แต่ผมบอกเลยนะครับ สร้างบ้านนี้ก็ ยากพอสมควรเลยนะ <laughs> เอาจริงๆ โอ้โห ไม่รู้จะยากอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> มือถือนะครับ ไม่ใช่ในคอม <laughs> แต่ก็ ดีครับดี ดีกว่าไม่ได้เล่นนะ <laughs> มันไม่มีรูปมือให้เหรอ กดแบบมือเปล่าเงี้ย หรือว่าผม ตั้งค่าไม่เป็นเองนะ <laughs> เก็บไฟเบอร์ก่อนครับผม เก็บหาไฟเบอร์ก่อนนะครับ การ ครับ บ้านฟางก็ต้องมีไฟเบอร์นะครับ มีฟางเนาะ แล้วก็ไม้นะครับผม นี่ เก็บก่อนครับ เก็บก่อน หาผลเบอร์รี่ ด้วยนะครับ นาโคเบอร์รี่อ่ะ เบอร์รี่ดำๆอ่ะ เดี๋ยว โอ้ย ไอตัวสล็อตตกใจหมด <laughs> คิดว่าตัวอะไรนะ โอ้โห อยู่แถวนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัยเลยนะทุกคน <laughs> ผมก็เลยว่าจะสร้างบ้านชั่วคราวไว้สักหน่อยนะครับผม อ่ะ ต่อไป อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มทรัพยากรมาได้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม craft กันเลยนะครับผม เอาสักกี่อันดี นี่ครับก็ ครับนี่นะมาก่อนนะครับ Foundation นะ พื้นนะครับพื้น Level up อีกแล้ว โอเค Foundation ดึงมาที่ shortcut นะครับ ฝาดึงมาเลย ตามมาอีกดีกว่า น่าจะใช้สัก6นะ เอา 4 4 8 เอามาอีกสัก4โอเค โอเคครับ ก็นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> สร้างแบบมั่วๆไปก่อนนะครับทุกคน มา เราไปดูภายในบ้านกันนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอ้โห สร้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาของแล้วก็ ย้ายกล่องกันนะครับทุกคน วางกล่อง เอาตรงไหนดีครับ ตรงนี้ แล้วกัน มุมนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาคราฟ แคมป์ไฟกันนะครับ แคมป์ไฟขาด อ๋อ ไม้นะครับกับฟาง ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มหนังมาแล้วนะครับ ทุกคน มา เดี๋ยวเรามาคราฟ เตียงนอนกันนะครับผม คราฟมาเลย นี่นะฮะ คราฟที่นอนมาแล้วนะครับ อ้าว ไปไหนอ่ะ อ๋อ ยังคราฟไม่เสร็จ ตั้งที่นอนไว้นะครับ เวลาตายเราจะได้มาเกิดที่บ้านนะ ตั้งไว้ที่นี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหา จับไดโนเสาร์สักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับส่วนเนื้อนี่ผมก็ได้ไปฟาร์มเนื้อมาด้วยนะครับ ไปหาหนังฟาร์มเนื้อมาด้วยนะ นี่เอาไปเลย ชึบ มันได้แค่3ช่องโอเค จุดไฟ เดี๋ยวเนื้อเราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในกล่องให้เน่านะครับเราจะได้ ทำ narcotic นะครับหรือยาสลบเยอะๆนะครับผม โดโด้นี้ใช้อะไรจับดี อันนี้แล้วกัน ผมเห็นโดโด้นะอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาจับโดโด้กันนะครับผม โดโด้นี้ต้องทำให้สลบก่อนป่ะทุกคน <laughs> ไม่นะโดโด้มันจับแบบ passive ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวลองดิ เราต้องถือ นี้ก่อนนะ เล็งเล็งเล็งดีๆ อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้โหโดโด้ ต้องตีให้สลบนะครับโอเคกระบองกระบองอยู่ไหนกระบอง <laughs> ผมลืมหมดเอานะจริงๆทุกคนผมลืมหมดเลยนะครับ ใช้อะไรบ้างในกระบองเนี่ย ไฟเบอร์กับไม้โอเค เก็บไฟเบอร์ ก่อนนะครับมันไม่มีรูปมือเลยครับทุกคน โอ้โห ผมจะ แตะมือเปล่าได้ไหมเนี่ย แตะช่องมือเปล่ามันไม่ได้นะ แล้วก็ไม้ใช่ไหมไม้ ทำมาครับกระบอง จัดไป4อัน กันแตกเลยนะครับ โอ้ผมก็คิดว่าจับแบบ passive นะ <laughs> โดโด <laughs> โอ้ ไหนอีโดโด เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ไปเริ่มกันเลยครับนี่มันจะตายก่อนไหมเนี่ย สลบแล้วนะครับ <laughs> ผมกลัวตายก่อนนะทุกคน โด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 เอาอันนี้แล้วกัน ให้กินนะครับ กินไวอยู่มั้ง อย่าตื่นขึ้นมานะ ทุบนะ <laughs> หลังจากนั้นเราก็ เก็บ ผลไม้รอครับ หานาโคเบอรี่ด้วยนะทุกคน ถ้าเผื่อน้องจะตื่นนะครับ นี่ ตอนแรกผมคิดว่าน้องจับแบบ passive นะ ผมลืมไปเลย <laughs> โดโด้ต้องใช้ค้อน ต้องใช้ไม้กระบองทุบนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห เอาแน่เอานอนกับผมไม่ได้ครับ ผมลืมจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ <laughs> ตัวนี้โดโด้เป็นเพศผู้นะครับ เพศผู้เป็น male เนาะ ถ้าเป็นเพศเมียจะเป็น female นะครับ นี่ มาแล้วนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งภาษาไทยได้ไหมเนี่ย <laughs> ตั้งเป็น กีก้าไหม <laughs> โก้นี่แหละ โก้ โอเคนะครับ ปึ๊บ เจ้าโก้ นี่ อุ้มได้ไหมเนี่ย เราอุ้มยังไงเนี่ย โอ้โห ลืมหมดเลย ไปกลับบ้านเรา นี่ บ้านนายชาบูก็มี สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผม เจ้าโดโด้นะ <laughs> ทำโดโด้ยักษ์ดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ได้ใช้เวลานะครับ โดโด้ยักษ์เนี่ย นี่ผมจะเริ่มทำไว้เลยปะ มันทำได้ไหมเนี่ยภาคเนี่ย น่าจะทำได้นะทุกคน <laughs> โอ้โห โดโดยักษ์นะครับ เดี๋ยวว่างๆนะผมไปหาจับตัวเมียดีกว่านะ อยู่ในบ้านก่อนนะ ไปปล่อยข้างนอกไม่ได้นะ วางไงอ่ะ โอเค นายอยู่นี่ไปนะ ให้ผลไม้ไปแล้ว โอเค โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมก็ได้สร้างบ้านชั่วคราวไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าโก้นะครับ เป็นเจ้าโดโด้นั่นเองนะครับ <laughs> การจับก็จะงงๆหน่อยนะทุกคน ผมลืมจริงๆ ผมขอโทษ <laughs> อย่ามาเอาแน่เอานอนอะไรกับผมนะครับ ดูแบบ สนุกคลายเครียดคลายเครียดก็พอนะฮะ <laughs> โอเค ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่องนายชาบูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะ หรือคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับ EP นี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ